สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราออกมาข้างนอกนะคะ มาสูดอากาศนะคะ บริสุทธิ์สดชื่นนะคะ บริเวณริมชายหาดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันว่างนะคะ เป็นวัน วัน เอ่อ วันเสาร์นะคะ ก็เลยออกมาข้างนอกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ก็เลย เอ่อ ให้ท่านผู้ชมนะคะ จะได้ชมความสวยความงามนะคะ บริเวณชายหาดโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมข้างในนะคะว่าบริเวณชายทะเลตรงนี้นะคะ เอ่อ มีความสวยงามขนาดไหนนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ มีผู้คนเข้ามาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากนะคะ <laughs> ค่ะ ได้ชมบรรยากาศกันแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ สดชื่นไหมคะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ที่บริเวณชายหาดของทะเลนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะวันนี้ ก็มีผู้คนนะคะ จะให้ดูนะคะว่า มีผู้คนนะคะ มาเดินชมบริเวณสถานที่นี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็มาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาสูด อากาศนะคะ ซึ่งอากาศสดชื่นมากนะคะ วันนี้ก็เป็นวันว่างวันหนึ่งนะคะ ก็เลยออกมาเดินออกกำลังกายแล้วก็ มาสูด อากาศบริสุทธิ์นะคะ มันก็จะเป็น บริเวณชายหาดนะคะ ก็จะมีเด็กๆผู้คนมา เล่นกันบ้างนะคะ ประปรายนะคะ